หนึ่งคลิปหนึ่งหนึ่งกับเพื่อน เอ พี สาม ตอนนี้ซื้อที่เสร็จซื้อสองยะสองควงมา แล้วไงต่อ ซื้อของสำเร็จ ทิ้งของแป๊บ รอแป๊บหนึ่ง อุ๊ย มันหลอนโทษที มันหลอนโทษที โอ้ยโดนเปิดเปิดไป ตายเลยกู
First blood. First blood.
ไปดู แล้วเราจะตายหรือเปล่า ปังไม่ตายครับ ปังไม่ตายครับ ปังแตกไปครับอืมสามหนึ่ง
First blood.
เป็นไงเพิ่มไป เพิ่มแป๊บเพิ่มเวลา มาดิ ทำตามแบบเพื่อนบอกนะครับเพื่อนขอมาเนาะ ก็เลยบอกเพื่อนไปว่าเดี๋ยววันนี้จะทำคลิปไปไลฟ์หนึ่งหนึ่งกับเพื่อนนะ ก็เลยจัดไปให้เลยครับ เออเพื่อนบอก เอส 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 นะ แต่มันแต่มันได้แต่มันผมได้ยินว่า B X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  เอ เออก็ใครที่ ขอฝากไปถึงเพื่อนผมปลายชายกับภูนะครับ ส่ง ไอ ดี Free Fire มาใต้ลิงก์ มาใต้คลิปของผมได้นะครับอืม อยากเล่นกับผมมา ได้เลยนะ เดี๋ยวผมว่าผมจะรับปกช่องอยู่ เดี๋ยวผมแบบดูก่อนว่าผมจะเอาทำปกแบบไหนดี ปกคือแบบรูปมันจะก๊อปก๊อปหน่อยแต่ไอ้พวกแสงอะไรประมาณนั้นมันไม่ก๊อปหรอกทุกคนมันเป็นจินตนาการ ทีนี้ผมน่าจะ แพ้เขานะ แพ้ดิไอ้เกมนี้ผมแพ้ ใช่หรอ ชนะหรือแพ้ผมจำไม่ได้แล้ว ไม่ฆ่าผมได้ไม่แอคเลยน่าจะ ชนะละมั้งเออน่าจะชนะ เออผมชนะทุกคน ทำศพมันเป็นหนึ่งทีนะเพื่อน เป็นเพื่อนเล่นกันนะไอ้ ตอนนึกออกมาแต่ไม่เลย ไอ้ผมไปยิงมานะนี่ ออกเลี้ยนเหมือนไอ้เจิดนะเพื่อนผมอะ นี่อ่ะเลี้ยนเลี้ยนเหมือนไอ้เจิดเนี่ยไหวนะเออ ผมมันน่าจะยังผมได้หรือมั้ง เออมันยิงผมได้หรือมั้งมันจะไม่ได้ละ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะอะไรตั้งแต่เมื่อวานนะทุกคน ไปไม่ ผมก็เลยบอกว่า เป่าผมบอกไปอย่างนี้นะ สักพักครับเราไปดูกองเตย เฮ้ยตอนนี้เน็ตผมปิงนะทุกคนไม่ต้องไปสนใจอะไรมันนั่นผมปิงนะเออ บอกว่าเฮ้ยเกมอย่าเพิ่งเน็ตละปิง อันนี้อันนี้เน็ตหายปิงแล้วนะ โอ้แต่ผมลืมเรื่องของ เนาะผมก็เห็นแล้วไอวอลมันอยู่ตรงนี้นะ ไอตอนนี้คือผมเล่นแบบ แต่เกมนี้เพื่อนมันได้ไอเกมพวกนี้ผมมันได้ ต่อไปเพื่อนก็จะได้เรียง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 มาเลยนะ ถ้าผมรอเวลาเนี่ยโคตรนานอะมา ไปรอไปเลยสี่นาที เอามาเริ่มมาสองนาที
First blood.
เกมนี้มันได้นะทุกคน นี่ผมโดนมันฆ่า ไม่บอกกันว่าหล่อแล้วหล่อแล้วมันยิงหัวผมเลย แล้วมันโคตรโมหัวตอนนั้น เดี๋ยวขออนุญาตแปลเป็นสี่คูณสี่นะ โมโหโดนมันเปิดอีก อันนี้ อันนี้ อันนี้ผม ผมได้อยู่ใช่ไหม เออผมได้ อันนี้ผมได้ ต่อไป เพื่อนผมเกมมันก็จะได้ แต่แม่งงเลย แต่แม่งมีตอนนึงที่ผมฟุกด้วยทุกคน เนี่ยฟุก นี่ครับมันก็สูสีนะ นี่ผมโดนมันดีสุด แล้วเกมนี้ผมว่าเอาดีสุดเออต่อยหมัดป้าบอก ไม่เอาไม่เอาแล้วผมบอกคาร์บอยป้ามันบอกไม่เอาโกเหลี่ยม ผมเลยได้ไม่คาร์บอยก็ได้ ไม่ครับ ผมจัดให้แล้วนะครับ เพื่อนเพื่อนสุดที่รัก เบรเบรเพื่อน หัดไปดูคลิปใหม่ด้วยนะ ลงเวลาเดียวกัน บ๊ายบาย